สวัสดีค่ะสำหรับนักเรียนชั้นป ห้า นะคะ วันนี้ครูยุ้ยก็จะมาสอนนะคะในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ก็เราจะใช้หนังสือเล่มนี้กันนะคะ เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านั่นเองนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะครูยุ้ยก็จะมาสอนในเรื่องของ นะคะนี่เลยนะคะ การใช้ YouTube นั่นเองนะคะ ขออภัยค่ะ โอเค นะคะ อ่ะ มาแล้วเนาะ การใช้ YouTube นั่นเอง มาหรือยัง อ่ะ มาแล้วนะคะ การใช้ YouTube นะคะ ในการสืบค้นข้อมูลที่นักเรียนสนใจนะคะ นะคะ อันนี้เดี๋ยวครูยุ้ยจะใช้ YouTube ในการสืบค้นข้อมูลให้ดูนะคะ ว่าเราจะใช้อย่างไรนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อันนี้หน้าจอคอมของครูยุ้ยนะคะ เป็นแบบนี้ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าเราใช้มือถือนะคะ เราจะใช้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เป็นปุ่มสี แดง แล้วก็มีปุ่ม play สีขาวอยู่ตรงกลางนะคะ แบบนี้ เปิดเข้าไปนะคะ เสร็จปุ๊บก็จะเจอหน้า YouTube นั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่นักเรียนจะใช้ในมือถืออยู่แล้วเนาะนะคะ คราวนี้นะคะก็ นะคะ หน้า YouTube ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ก็เป็นคลิปที่เอ่อเป็นคลิปแนะนำเนาะนะคะ ทีนี้เราจะสังเกตว่ามันจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะคะ ช่องค้นหา ช่องค้นหานะคะ ให้เราพิมพ์เข้าไปได้เลยในช่องค้นหานี้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าช่องในการ search นั่นเองนะคะ ช่องในการ search นั่นเอง เดี๋ยวครูยุ้ยจะลองค้นหานะคะ คลิปนะคะ หรือว่าเรื่องราวที่ครูยุ้ยสนใจนั่นเองนะคะ ครูยุ้ยชอบแต่งหน้าเนาะอ่ะเดี๋ยวครูยุ้ยจะ เอ่อ แต่งหน้าเป็นเซเลอร์มูนอ่ะ แต่งหน้า เซ เลอร์มูน ตึ้ง มายัง อ่ะเราพิมพ์เสร็จแล้วเรากดปุ่ม search นะคะ ถ้าใช้ ใน มือถือเนี่ยเราจะกดปุ่ม Search ได้เลย แต่ถ้าใช้ในคอมให้กดปุ่ม Enter นะคะ กดปุ่ม Enter โอเค คราวนี้มาดูกันในแบบฝึกหัด อ่ะนะคะ อันนี้ครูยุยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ข้อที่หนึ่ง คำที่นักเรียนใช้ในการค้นหาใช้คำว่าอะไร อ่ะ อุ้ยขอโทษค่ะ ช่องนี้ ก็คือเอาคำที่เราใช้ค้นหานี่แหละนะคะ มาตอบลงในคำถามข้อที่หนึ่ง อ่า ทีนี้ข้อที่สองถามว่า สิ่งที่ค้นเจอมีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนเจออะไรบ้าง นักเรียนก็ตอบลงไปนะคะ อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ครูยุ้ยค้นเจอนะคะ ก็คือนะคะ ไม่อนุญาตให้นักเรียนใช้คำค้นหานี้แล้วนะคะ อ่ะ นักเรียนอย่าลอกครูมานะ อ่ะ ไปใช้คำว่าแต่งหน้าเซเลอร์มูน อันนี้ครูยุ้ยไม่ให้คะแนนนะคะ <laughs> ให้นักเรียนใช้คำอื่นนะคะ ครูยุ้ยบอกเลยว่าค้นหาข้อมูลที่นักเรียนสนใจ นักเรียนสนใจเท่านั้นนะคะ นักเรียนสนใจเท่านั้นนะคะ ก็อย่าลอกอย่าลอกของครูมานะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ สิ่งที่นักเรียนค้นหาเจอมีอะไรบ้าง นี่เลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ครูยุ้ยค้นหานะคะ แล้วมันก็เจออะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ นักเรียนก็เขียนไป นักเรียนเจออะไรบ้างนะคะ ต่อไป ข้อที่สามนะคะ ถามว่าเพราะเหตุใด เพราะเหตุใดนะคะครูยุ้ยพิมพ์ผิดขอโทษด้วยนะคะ นักเรียนแก้ครูยุ้ยด้วยนะคะ เพราะเหตุใดนักเรียนจึงเลือกที่จะค้นหาในเรื่องนี้ เพราะอะไรล่ะนะคะ ครูยุ้ยเป็นคนหนึ่งที่ตอนเด็กๆเนี่ยครูยุ้ยชอบเซเลอร์มูนมากนะคะ ครูยุ้ยจะดูทุกตอนเย็นเลยหลังเลิกเรียนเนี่ย เมื่อก่อนเขาถ่ายทอดทางช่องเก้าเนาะนะคะ นักเรียนอาจจะเกิดไม่ทันนะคะ เซเลอร์มูนนักเรียนอาจจะไม่รู้จักนะคะ โอเคนะคะ ในยุคของครูยุ้ยเนี่ยก็การ์ตูนเรื่องเซเลอร์มูนนี่ดังมากๆเลยก็ครูยุ้ยเป็นคนที่ชอบชอบเซเลอร์มูนมากๆนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกับมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเซเลอร์มูนนะคะ <laughs> เป็นเหมือนกับฮีโร่แบบช่วยเหลือคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนั้นคือเป็นความประทับใจในวัยเด็กของครูยุ้ยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลของครูยุ้ยก็สำหรับนักเรียนก็บรรยายไปนะคะว่าอย่าเขียนมาแค่ว่าอ๋อชอบค่ะ แค่นี้ไม่เอานะคะ แค่นี้ไม่เอาก็นักเรียนครูยุ้ยให้นักเรียนไปทั้งสามบรรทัด นักเรียนสามารถเขียนได้เต็มทั้งสามบรรทัดเลยนะคะ นักเรียนเขียนบรรยายมานะคะ ฝึกการเขียนบรรยายนะคะ ฝึกการเขียนบรรยาย ต่อไปนะคะ ช่องที่นักเรียนค้นหาเจอชื่อว่าช่องอะไร เลือกมาเพียงหนึ่งช่องเท่านั้นนะคะ เลือกมาเพียงหนึ่งช่องเท่านั้นที่นักเรียนสนใจอ่ะชื่อช่องดูตรงไหนคะครูยุ้ยนะคะ เดี๋ยวครูจะมาแนะนำให้ดูนะคะ ตรงนี้แต่งหน้าเซเลอร์มูน คอสเพลย์ makeup by Bolero นะคะ ตรงนี้อันนี้คือชื่อคลิปนะคะ อันนี้คือชื่อคลิป แล้วชื่อช่องอยู่ตรงไหนคะครูยุ้ย นี่เลยค่ะ ที่เป็นรูปสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าชื่อช่อง ถ้าเป็นในมือถือนะคะ การแสดงผลก็คล้ายๆกับในคอมนี่แหละนะคะ แต่ถ้าสมมุติเราเปิดคลิปมาดูแล้วเนี่ย สมมติเราลืมดูตรงหน้าตอนที่เราค้นหานะคะ แล้วดูตรงไหนนะคะ เดี๋ยวจะจะเปิดให้ดูนะคะ อ้าว ขอโทษค่ะ ครูยุ้ยกดผิดเมื่อกี้ แล้วเราจะดูตรงไหน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ สักครู่ นี่กดตรงนี้นะคะ อ่ะ
บอกลาสูตรเกลือเดิมๆ
โอเค โฆษณารอแป๊บ <laughs> นะคะ เนี่ย พอเราเปิดคลิปเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นชื่อคลิปนะคะ แล้วชื่อช่องอยู่ตรงไหน นี่ค่ะ อยู่ด้านล่างของชื่อคลิปนะคะ ตัวนี้เขาชื่อว่า Bobel Channel นะคะ อันนี้คือชื่อชื่อช่องนะคะ ชื่อช่องนะคะ เวลาครูยุ้ยตรวจเนี่ย ครูยุ้ยก็จะเอาคำค้นหาที่นักเรียนค้นหากับชื่อช่องที่นักเรียนตอบมาไปค้นหาดูว่ามีอยู่จริงไหมนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนนะคะ อย่าเขียนมั่วมานะคะ <laughs> โอเคนะคะ เพราะเหตุใดวิดีโอที่นักเรียนเลือกจึงน่าสนใจ เพราะอะไรนะคะ นักเรียนก็ตอบมานะคะ สำหรับครูยุ้ยเนี่ยก็ที่เลือก เอ่อ คลิปวิดีโอนี้เนี่ย เพราะว่าภาพหน้าปกเขาดูน่าสนใจนะคะ แล้วก็ดูท่าทางเขาน่าจะแบบ expert อะนะคะ expert คืออะไรคะ คือเชี่ยวชาญนะคะ เชี่ยวชาญในการแต่งหน้าเซเลอร์มูนนั่นเองนะคะ คอสเพลย์ก็คือเป็นเหมือนกับการแต่งแต่งตัวเป็นตัวการ์ตูนอะไรแบบนี้ค่ะ ในในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ อันนี้คือใบงานหน้าแรกนะคะ สำหรับหน้าที่สองนะคะ เราจะใช้อีกหนึ่งแอปนะคะ นั่นก็คือแอป Google Map นะคะ แอป Google Map นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเปิดดูใบงานก่อนนะคะ ให้นักเรียนค้นหาเส้นทางการเดินทางนะคะ โอเค ตกใจนะว่าผิดปอนะคะ <laughs> ให้นักเรียนค้นหาข้อมูลเส้นทางการเดินทางโดยใช้บริการค้นหาเส้นทางบน Google Map ค้นหาเส้นทางในตำแหน่งต่อไปนี้ เลือกมาหนึ่งเส้นทางพร้อมระบุเหตุผลประกอบนะคะ คือนะคะ ให้นักเรียน ลองค้นหาดูนะคะ แล้วให้ให้นักเรียนเลือกมาเพียงหนึ่ง ข้อเท่านั้น หนึ่ง เส้นทางเท่านั้นนะคะ หนึ่ง เส้นทางเท่านั้น อย่าเขียนมาทั้งสองอันนะคะครูยุ้ยให้เลือกเส้นทางเดียวนะคะ พอเลือกเสร็จแล้วนักเรียนเลือกมานะคะ ติ๊กถูกมาเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้นนะคะ ข้อเดียวเท่านั้น แล้วนักเรียนบอกเหตุผลครูยุ้ยด้วยว่าเพราะเหตุใดนักเรียนจึงเลือกเส้นทางนี้ นะคะ ระยะทางที่นักเรียนเลือกคิดเป็นระยะทางกี่กิโลเมตร เดี๋ยวครูยุ้ยลอง โอ้ยขอโทษค่ะครูยุ้ยกดผิดอีกแล้วนะคะ ขออภัยด้วย อ่ะ ของครูยุ้ยมีแอป Google Map อยู่ใน มือถือไหมอ่ะโอเคไม่มีในนี้เนาะ อ่ะครูยุ้ยก็ สักครู่นะ Google Map ปุ๊บ อ่า เดี๋ยวนะคะครูยุ้ยจะ อ่ะ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์นะคะในมือถือที่เป็นแอป Google Map นะคะ Google Map นะคะ ถ้านักเรียนไม่มี Google Map จริงๆเนี่ยก็สามารถใช้แอปอื่นได้นะคะในการค้นหาเส้นทางนะคะครูยุ้ยก็ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้รับไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะคะถ้าใครไม่มี Google Map ก็ใช้แอปอื่นในการค้นหาเส้นทางก็ได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวครูจะลองค้นหาเส้นทางให้ดูนะคะ วิธีการใช้ก็คือ กดแผนที่แป๊บนึงนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ อันนี้ครูยุ้ยจะลอง จากโรงเรียนนะคะจากโรงเรียนอ่ะ ไปไหนดี เดี๋ยวครูยุ้ยจะไป โลตัสเฉวง อ่ะ โลตัสเฉวง อืมครูยุ้ยพิมพ์ผิดแหละ <laughs> โลตัสเฉง <laughs> ไม่มีเนาะ ปุ๊บค้นหา นะคะ มีไหม อ่าไปที่เส้นทางสิ พอเรากดค้นหาปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันจะบอก ตำแหน่งของคุณกับสิ่งที่เราค้นหานะคะ ตรงนี้เราสามารถใส่เป็นอ่ะโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดละไมได้นะคะ ตรงนี้คือเส้นทางเริ่มต้นใช่ไหมคะ โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง วัดละไม ชุบ อ่ะ ไปร้าน Dairy Queen สาขาโลตัสเฉวง อ่า อันนี้นะคะคือจุด เริ่มต้นกับจุดไปจุดหมายปลายทางที่เราจะไปนะคะ เราสามารถใส่ได้ในแอป Google Map สามารถใส่ได้นะคะ จุดเริ่มต้นคืออะไร อ่า จุดหมายปลายทางเราคืออะไรนะคะ เมื่อเราหาเสร็จแล้วเนี่ย เราลองเปรียบเทียบดูทั้งสองเส้นทาง อันนี้ครูยุ้ยยกตัวอย่างโลตัสเฉวงนะคะ นักเรียนห้ามลอกไปนะคะ อย่าเอาคำตอบของโลตัสเฉวงไปตอบนะคะ <laughs> นะคะ โอเค นักเรียนลองค้นหาดูนะคะ และเพราะเหตุใดนักเรียนจึงเลือกเส้นทางนี้ อ่า ต่อไปข้อที่สอง ระยะทางที่นักเรียนเลือกคิดเป็นระยะทางกี่กิโลเมตรนะคะ นักเรียนเลือกแล้วนะคะ นักเรียนหาแล้วเนี่ย นักเรียนช่วยดูด้วยว่าระยะทางกี่กิโลเมตร บอกตรงไหนคะครูยุ้ย นี่เลยค่ะ เนี่ย ตรงนี้เขาบอกอยู่ นะคะ เก้าจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ เก้าจุดเจ็ด กิโลเมตร เหตุผลตรงนี้นะคะ แต่ละคนต้องไม่เหมือนกันนะคะ เราจะมีเหตุผลเป็นของตัวเองนะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ คนนี้ตอบข้อนี้เพราะ ก็สุดแท้แต่นะคะ เหตุผลของใครของมันนะคะ เราไม่ลอกกันนะคะ โอเคนะคะ ต่อไป ข้อที่สาม เลือกการเดินทางโดยใช้ยานพาหนะอะไร และใช้เวลาในการเดินทางกี่ชั่วโมง นักเรียนมันสังเกตตรงนี้นะคะ มี ตรงนี้ รถยนต์ ใช่ไหมคะ ก็คือขับรถไปนะคะ ขับรถไป มาตรงนี้ ไปรถโดยสาร ถ้าเป็นกรุงเทพมันจะมีนะคะ แต่ว่าบ้านเราอาจจะไม่มี ไม่มีข้อมูลเส้นทางขนส่งสาธารณะ ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องไปเอามานะคะ หรือเราจะเดินไปนะคะ ยานพาหนะของเราคือเราเดินเท้าไปนะ เราเดินเท้าไป สองชั่วโมงนะ กว่าจะถึงนะคะ เก้ากิโลเมตรเนี่ย <laughs> นะคะ หรือเราจะ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ จักรยาน อ่ะ จักรยานไม่มีข้อมูล เครื่องบินก็ เราแค่ เก้ากิโลเมตร เราคงไม่นั่งเครื่องบินไปเนาะนะคะ <laughs> โอเค ก็ มีให้เลือก นักเรียนจะเลือกไป ด้วยยานพาหนะอะไร ใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยนะคะ เหมือนตัวอย่างแรกเนี่ยนะคะ ก็เดินทางโดยรถยนต์ ใช้เวลาในการเดินทาง สิบแปด นาที อ่ะ ตรงนี้ก็มีระบุเห็นไหมคะ ตรงหน้าจอตรงนี้หรือในรูปแผนที่ก็มีนะคะ เวลากี่นาที ระยะทางกี่กิโลเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ นักเรียนเคย เคยใช้บริการค้นหาเส้นทางของ Google Map ในการ เดินทางไกลหรือไม่พร้อมยกตัวอย่างประกอบนะคะ เหมือนยกตัวอย่างเช่นของครูยุ้ยเนี่ยครูยุ้ยเคยใช้นะคะ แล้วก็ใช้บ่อยด้วย เพราะว่านะคะเวลาครูยุ้ยเดินทางไปไหนมาไหน ถ้าเป็นเส้นทางที่ครูยุ้ยไม่เคยไปเนี่ยครูยุ้ยจะใช้ Google Map ตลอดเลยนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะช่วงที่ครูยุ้ยมาหัดขับรถยนต์ใหม่ๆเนี่ยครูยุ้ยก็เอ่อไม่รู้จักเส้นทางอะไรเลย เพราะจำไม่ได้นะคะ ไปแต่รถโดยสารแล้วก็นั่งหลับตลอดนะคะ <laughs> ครูยุ้ยก็จะใช้ Google Map เนี่ยค่ะในการนำทางนะคะ พาครูยุ้ยกลับบ้านนะคะ กลับบ้านที่จังหวัดตรังนะคะ ก็ใช้ Google Map โดยตลอดนะคะ โอเค ทีนี้ข้อที่ห้าเนี่ยถามว่าอะไรนะคะ นอกจาก Google Map เนี่ยนักเรียนเคยใช้บริการอะไรของ Google อีกบ้าง พร้อมยกตัวอย่างประกอบ ตรงนี้เดี๋ยวครูยุ้ยเปิดให้ดูนะคะ ว่าใน Google เนี่ยเขามีบริการอะไรบ้าง อ่ะ เขามีเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีเยอะมากนะคะ มีเยอะมาก อะไรเอ่ย โอเค มีเยอะมากเลยนะคะ อันนี้คือเป็น Google Assistant นะคะ ถ้าใครที่ใช้ Android เนี่ย สามารถคุยกับโทรศัพท์ได้นะคะ <laughs> เหมือน Siri เหมือน Siri ใน iPhone นะคะ อ่ะ ใช้ในการ search Google Map นะคะ แปลภาษานะคะ เว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome YouTube อ่ะ ใช้บ่อยเนาะ Chromecast เป็นพวกเพลง พวกอะไรเงี้ยนะคะ อ่า Google Play ก็เอาไว้ดาวน์โหลดแอปต่างๆเนาะ Google Pixel นะคะ ก็เกี่ยวกับ อ่า โทรศัพท์ อ่ะ อันนี้เขาโฆษณาโทรศัพท์เนาะ อันนี้ก็ก็เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับบ้านนะคะ อาจจะเป็นลำโพง เป็นนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของลำโพง หรือว่าอะไรต่างๆที่ Google เขาผลิตมานะคะ มีเยอะแยะเลยนะคะ อ่ะ ตรงนี้ อันนี้เป็นอีเมลนะคะ อีเมล Gmail นะคะ Gmail ของ Google อ่ะ My Business ใครที่ทำธุรกิจอะไรต่างๆ ก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะ ในการปักหมุดร้านอะไรต่างๆนะคะ Map ก็เป็นแผนที่ในการเดินทาง YouTube ก็เป็นใช้ในการดูวิดีโอต่างๆนะคะ อันนี้ลืมไปนะคะ Google Google Search Engine นะคะ ก็ใช้ในการค้นหาข้อมูลนั่นเอง รายชื่อติดต่อก็จะเป็นอีเมลต่างๆนะคะ ที่เราสามารถส่งไปหาเป็นเหมือนที่อยู่อิเล็กทรอนิกส์นะคะ สามารถส่งข้อมูลติดต่อกันได้นะคะ Google Drive ก็เหมือนกับเป็นฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ใน ระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็สามารถจะไปฝากข้อมูลไว้ในไดรฟ์นั้นได้นะคะ ปฏิทินอ่ะเราสามารถ ทำปฏิมีปฏิทินเป็นของตัวเองอยู่ใน Google อยู่ใน Google ก็ได้นะคะ สามารถเข้าไปเขียนแผนงาน นัดหมายต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ หายไปแล้วนะคะ Google แปลภาษานะคะ ภาพถ่าย อันนี้ก็ไว้วิดีโอคอลกันได้นะคะ ข่าวสาร Google Meet ก็ไว้ประจัดประชุมได้นะคะ เอาไว้แชทกันได้อีกนะคะ โอ้โห มีเยอะมากนะคะอ่า Google Document ก็ อันนี้แชท อันนี้ Hangout ก็คล้ายๆกันนะคะ เป็นเหมือนโปรแกรมแชท เป็นเหมือน Messenger ใน Facebook อะไรเงี้ยนะคะ Google Document ตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนเอ่อ Microsoft Word นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น โปรแกรมของ Google เขานะคะ Google Keep ก็เป็นลักษณะของการใช้จดโน้ตอะไรเงี้ยค่ะนะคะ Google Classroom อ่ะเอาไว้จัดการเรียนการสอนออนไลน์ก็ได้นะคะ Google Sheet ก็เป็นเหมือนกับโปรแกรมตาราง Excel Google Slide ก็เป็นเหมือนกับโปรแกรม PowerPoint อะไรประมาณนี้นะคะ Google Earth ก็ เอาไว้ดูแผนที่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นเหมือนแผนที่เสมือนจริงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ลองไปเล่นดูนะคะ มีเยอะมากนะคะ มีเยอะมากนะคะ อันนี้ครูยุก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ว่านักเรียน เคยใช้บริการอะไรของ Google บ้างนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะครูยุ้ยก็มายกตัวอย่างการใช้แอปสองแอปนะคะ หรือว่าการใช้โปรแกรมสองโปรแกรมในการค้นหาข้อมูลข้อมูลนะคะ ก็คือ YouTube กับ Google นั่นเองนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้เนี่ยไปใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะ แล้วก็นำ ความรู้ตรงนี้เนี่ยมาตอบใบงานของครูยุ้ยได้นะคะสำหรับนักเรียนคนใดนะคะที่มี ข้อซักถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามครูยุ้ยได้ เพิ่มเติมในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ วันนี้ครูยุ้ยก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ